ข้อเท็จจริงปรากฏดังกล่าวจึงสรุปได้ว่า บริษัท ไอ ที วี ไม่มีสิทธิ์ในการประกอบกิจการสื่อโทรทัศน์ตามกฎหมาย ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และการที่บริษัท ไอ ที วี ยังคงสถานะนิติบุคคลเดิมไว้ ก็เพื่อการดำเนินคดีที่ค้างอยู่ในศาลเท่านั้น นอกจากนี้ไม่ปรากฏว่าบริษัทมีรายได้ จากกิจการที่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชน แต่มีรายได้ จากผลตอบแทนจากการลงทุนและดอกเบี้ยรับ การที่นายคิมเบิกความว่า หากศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้บริษัท ไอ ที วี ชนะคดี จะมีการพิจารณาอีก ครั้งระหว่างผู้ถือหุ้นและกรรมการบริษัท ว่าบริษัทจะดำเนินกิจการต่อไปหรือไม่ ซึ่งอาจจะประกอบกิจการสื่อมวลชน หรือจะประกอบกิจการอื่นๆตามวัตถุประสงค์ของบริษัทข้อใดข้อหนึ่งจากสี่ห้าข้อก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องในอนาคต ที่ยังมิได้มีการพิจารณาในขณะนั้น แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่สปน.บอกเลิกสัญญาจนถึงปัจจุบัน บริษัท ไอ ที วี ไม่ได้ประกอบกิจการที่เกี่ยวกับสื่อมวลชน อีกทั้งไม่ปรากฏข้อมูลหลักฐานว่าบริษัท ไอ ที วี ได้รับ ใบอนุญาตให้ประกอบกิจการตามพระบัญญัติจดแจ้งการพิมพ์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระบัญญัติการประกอบกิจการ กระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และไม่เป็นผู้ได้รับอนุญาตประกอบกิจการภาพยนตร์วิดีทัศน์ และสื่อโฆษณาตามพระบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เอกสารหมายสแปดสิบห้า ถึงสเก้าสิบ ดังนั้นณวันที่ผู้ถูกร้องสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บริษัท ไอ ที วี มิได้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆการถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี ของผู้ถูกร้องตามคำร้อง จึงไม่ทำให้มีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด อนุสาม อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น จึงวินิจฉัยว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้อง ไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง อนุหก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด อนุสาม